ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
ลัคนาพฤษภนะครับลัคนาราศีพฤษภในสัปดาห์หน้าก็นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 13 กันยายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 19 กันยายนนะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภดาวเจ้าตัวของคุณเองนั้นเดินได้เกษตราธิบดีนะครับอยู่ในเรือน เขาเรียกว่า เรือนอริ แต่เป็นเกษตรมั่นคงดีเหมือนกันนะครับแต่ดาวศุกร์ที่ไปอยู่ตำแหน่งตรงนี้โบราณเขาว่าถ้ามีศัตรูศัตรูจะแพ้ภัยไปเองนะ ศัตรูจะแพ้ภัยไปเองหรือศัตรูจะกลับกลายมาเป็นมิตรไปสังเกตกันดูให้ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับดาวพุธ ดาวอังคารดาวอาทิตย์ ตีโกณร่วมธาตุดินนะกับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวเสาร์ก็ตีโกณร่วมธาตุดินเป็นเกษตราธิบดีด้วยและดาวพฤหัสเองนั้นก็ยังคงลอยกลางฟ้าอยู่ในภพที่10ได้ตำแหน่งปัสสาวะเกณฑ์องค์เกณฑ์ วาสนาโดยรวมๆของชาวพฤษภนั้นยังอยู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสัปดาห์หน้านี้นะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นสัปดาห์ที่ตัวคุณเองนั้นดาวเจ้าตัวไปเป็นอริ นะครับมันมักจะมีเรื่องให้จุกจิกหงุดหงิดรำคาญใจอยู่เสมอบางครั้งตัวเราเองนั้นนะครับก็หงุดหงิดแบบไม่มีเหตุผลอารมณ์คล้ายๆกับคนวัยทองหรือคนขี้วีนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งปกติแล้วมันไม่ใช่นิสัยหรือสันดานของคนพฤษภเลยแต่จู่ๆไอ้ดาวที่เดินไปอยู่ในเรือนอรินั้นมันทำให้เราหงุดหงิดง่ายๆซะอย่างนั้น ก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ วันจันทร์นะครับเป็นวันที่เรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรหวือหวามากนักพอวันอังคาร ระวังอารมณ์ตัวเองนะ มีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดวันอังคารน่ะ มีเรื่องหงุดหงิดเรื่องไม่สบายใจ นะฮะพอเข้าวันพุธพฤหัสศุกร์ happy ขึ้น พุธพฤหัสศุกร์3วันนี้ happy ขึ้นมีโอกาสจะได้เงินหรือจะมีโชคดีต่างๆในเรื่องการเงินก็ได้ นะครับพอวันเสาร์อาทิตย์ทุกข์ใจเรื่องความรักสงสัยจะมีปากเสียงกันเสาร์กับอาทิตย์นะ เสาร์กับอาทิตย์เนี่ยวันหยุดเนี่ยพฤษภระวังปากเสียงกับแฟนนะจู่ๆก็มีเรื่องให้ งัดให้ อะไรอะขัดแย้งกันน่ะ ดูให้ดีเถอะ นะครับบางครั้งมันจะหมายถึง การเอาเรื่องราวเก่าๆมาเป็นอารมณ์มาทะเลาะกันเรื่องเก่าๆมีความไม่พึงพอใจอยู่ในช่วงเสาร์กับอาทิตย์นะครับพฤษภนะ ต้องระมัดระวังให้ดี ส่วนในเรื่องของความรักโดยตรงเลยนั้นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องคู่ครองคือดาวอังคารไปอยู่กับดาวพุธและอยู่กับดาวอาทิตย์ นะครับ พฤษภที่มีแฟนอยู่ระวังจะทะเลาะกับแฟนเรื่องเงินเรื่องทองนะ มีปากเสียงเรื่องเงินเรื่องทองหรือบางทีเราอยากให้เขาช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งเขาช่วยไม่ได้ ทำให้เราเองหงุดหงิดไม่พอใจระวังปากเสียงตรงนี้กันแล้วกัน นะครับส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ นะสัปดาห์หน้านี้ชอบใครคงต้องไปแย่งมาล่ะครับ ไม่ได้ยุให้ไปแย่งนะแต่ตามดวงมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอังคารไปอยู่กับอาทิตย์ จะจีบใครจะชอบใครคงไม่ได้ง่ายๆหรอกจะต้องใช้ เล่ห์เหลี่ยมพอสมควร นะไปดูเหอะชาวพฤษภอ่ะ นะครับแต่ยังไงก็ตามนะเหนื่อยเปล่าๆใช้เล่ห์หลงเล่ห์เหลี่ยมนะฮะแค่อาทิตย์เดียวมันไม่ได้คบกันไม่ตายหงตายห่าหรอกนะฮะก็รอให้ข้ามอาทิตย์ไปก่อนเพราะถ้าไปแย่งมาเราก็เหนื่อยด้วยอ่ะสัปดาห์เนี้ยนะฮะหรือคล้ายๆกับว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ความรักเป็นเรื่องของการแย่งชิงต่างๆนะไปดูให้ดีนะครับโชคดี
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล